ครับสวัสดีครับวันนี้มาติดตามชมออยู่ดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาดูทีมงานโทหนึ่งครับ นะครับอันนี้เจ้าคุณปู่ วันนี้ทีมงานโทหนึ่งได้อะไรทานข้าวก็ยังไม่รู้ครับ โอ้นอนนัดครับก็คือ ทอดไส้กรอก
ไส้กรอกครับทอดแล้วก็หนีครับ
ก็เมื่อกี้ก็วางไส้กรอกแบบกลัวๆครับ
ไม่ใช่มืออาชีพครับ
ไม่มือแค่มืออาชีพครับ
เหมือนเหมือนเหมือนอันนั้นเลยลูกชิ้น
อืม ก็บางคนเขาก็ว่าลูกชิ้นนะครับแต่เป็นไส้กรอกนะครับนี่ ครับนี่ครับก่อนที่จะทอดครับก็เป็นประมาณนี้
พริกไฟมันน้อย
เดี๋ยวไม่ได้รับยังอยู่ ก็
เนี่ยถ้าถ้าถ้าทอดเป็นสีส้มๆอย่างเงี้ยอร่อย
อืม
ถ้าทอดแบบไม่ไหม้อ่ะ
ก็ครับก็พอดีคำครับ
อร่อยกว่านี้อีกพี่
วันนี้เมนูไส้กรอกครับ
เว้นใส่กรอกแล้วกินเขาวะเนาะ
ก็ฝั่งนั้นก็
โอ้ แกบ่ได้ซื้อเด้
ฝั่งฝั่งนั้นเมื่อแต่ขี้แตกครับเมื่อคืนหายไปครับ
แกไปไปซื้อให้ไม่นะ ซื้อเองเลยล่ะ หิวก็ซื้อตัว แกซื้อยังไม่ให้กินเขามันได้มาอยู่
นี่เสียบอยครับ เสียบอยน้อยมะนาว
มาเลยล่ะ มาเนี่ย
วันนี้อาจารย์ตั้ม
โอ้ยแกไม่อยู่โดนเลย
โอ้โตเกมากับช่างเก่งไง
เขาไหนกับเขา กับเขาเห็นหรอกจ้ะกับเขาอยู่ไส ว่ามันรูดเลยเดี๋ยวพี่อันเนี้ย เขาใส่เชือกมาให้รูดขาดเลยเดี๋ยว พี่ลองรูดให้ผมดิเอางั้นพี่ทอดก่อนเดี๋ยวผมรูดก่อนนะ
มันเป็นอะไรนี่ดิมันไม่ใช่ไส้แท้เป็นไส้เทียมเลย
อืม
ครับเดี๋ยวนอนนั้น จะทำให้ดูครับนี่ครับ
เฮ้ยได้เลยพี่ นั่น
อืมนี่ครับ เห็นไหมครับ
เออ
แต่ก่อนเขาทำอะไรครับเขาก็ไปขายในไส้ที่ว่ากรอบครับ ถ้าไส้ไม่ได้กรอบเขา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 ไม่เคยทำครับ
เองกุยมูแต่อยู่หนัก
อืม
ง่วงแล้ววะ
คนเราก็มันก็ผิดพลาดกันบ้าง
ทำไมถอดถุงนี้ออกมา
พวกเรามันไม่รู้มันตั้งแต่กำเนิดหรอก
ไหน ถอดมันเป็นถุง ไม่มันเป็นไส้เทียม
ทีมงานธนกิจทางนั้นก็เหลือคันหนึ่งครับเมื่อกี้รถคันสีม่วงก็ติด ติดลม
เนี่ยเห็นไหมครึ่งเดียวมันก็ได้แค่นี้แหละ
ครับ ก็
แกงกินจ้าแกงนั่นไหม
นะครับเมนูเที่ยงนี้ครับ ได้ไส้กรอกทอด
ท่านผู้ใหญ่ใจดีก็ จุนกับข้าวมาให้ด้วย
กลางก็วันนี้เสียบอยก็หลับครับกลางกลางวันก็ทำงานกลางคืนก็ทำงาน เออฝั่งนั้นครับ เสียตั้มครับ สมอเขียว ครับนี่ครับ บรรยากาศครับ อันนี้ไม่กล้าเขา ของ ต้มครับ ก็ออกจากอูอินตาลมาครับตัวนี้ บรรยากาศนะครับ ครับก็จอรอกินข้าวเที่ยง บรรยากาศก็ประมาณนี้ บ้านบ้านที่ไว้ตา
สิบสิบเอ็ดแต่ได้
ว้ายหลายแท้
รอ
เกรงใจหน้าเหลืองบ้าง
ไร
หน้าเหลืองได้ถึงสิบสี่เอง ครับนี่ครับ ตาน้อยครับตาน้อยร้อยเจ็ดห้า
แต่น้อยร้อยเก้าห้าเด้อ
ร้อยเก้าห้า
เออ เครื่องมันแรงกว่ารถอ่ะ
อืมก็
อ๋อนี่ทุกแรก
ก็รีบวางนะครับคลังมันโคลนแล้ว
อืมโบต้องข้าว ยังไม่ได้กินเลยนี่นะ
นะได้เพื่อนนะ
โนโนเลยรถแบบ
เลยรถ
ครับ
เรามันอยู่จง
เนี่ย
เราแต่โคหานกินเลย
จ่าได้ดิ
มาเรียงเรา
นะลูกพี่ชูเยอะไหมบอก โนราเทียบเจอ
จอมอยอืม
ตาด้นจ่ะ
ไอ้นี่มันลงจากรถได้มันนอนเลยเหรอ
อืม เหนื่อยนู้แบกแอกอยู่ไหม
บอกแล้วว่าอย่าหาวไรยังขึ้นอ่ะ
อืม
เว้ยเนาะ เอาตรงจีดีกว่า